สวัสดีค่ะ ชื่อถุงเงินค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ค่ะ อยากจะพัฒนาการใช้เสียงของตัวเองค่ะ แบบว่าเผื่อในการทำงาน เพราะว่าเราเรียนนิเทศ สายนิเทศเนี่ยก็ต้องสื่อสาร ก็เลยคิดว่าการใช้เสียงเนี่ยสำคัญมากค่ะ คุณแม่เป็นคนลงให้ค่ะ คุณแม่เป็นคนแนะนำแบบจริงๆ คุณแม่ตั้งใจจะลงให้นานแล้ว ก็อยากจะเป็นคนที่รู้จักเสียงตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้จัก ประยุกต์ใช้เสียงตัวเองอะไรเงี้ย แบบเหมือนรู้จักเสียงของตัวเอง แล้วก็ใช้งานยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็พัฒนายังไงค่ะ ก็ได้รู้จักเสียงตัวเองมากขึ้น หาเอ่อเลนส์เสียงของตัวเอง แล้วก็ได้เทคนิคหลายๆอย่างไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบว่าเรียน อะไรมากกว่าการใช้เสียงด้วยค่ะ แล้วก็ได้ของฟอร์มไปไม้ก๊อกไปฝึก ก็เสียงอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นในวันแรกที่มาเรียนนะคะ ก็ต้องกลับไปฝึก แต่ว่าได้เทคนิคการฝึกกลับไปแน่นอนค่ะ